สวัสดีค่ะ wipa channel ค่ะ วันนี้ wipa channel ก็จะมาทำอาหารจากปลานะคะ ก็คือเมนูปลาคังนึ่งซีอิ๊วค่ะ ซึ่งวันก่อนนะคะ เราก็ได้ปลาคังน้ำหนักประมาณ 3.3 กิโลกรัมนะคะ ก็จะมาจัดการเป็นเสบียงนะคะชำแหละแล้วก็แยกกล่องนะคะเอาไว้ทำเสบียงได้หลายวันเลยนะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ กล่องต่อมาก็จะเป็นหัวแล้วก็เป็นไส้นะคะ ก็จะได้อยู่ 3 กล่องค่ะ ส่วนผสมก็จะมีตะไคร้กระเทียมซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส นำส่วนผสมทั้งหมดโขลกให้เข้ากัน และละเอียดนะคะ จากนั้นก็นำมาคลุกเคล้า ในเนื้อปลาคังนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมนั้นได้ซึมเข้าไปในชิ้นส่วนของปลานะคะ จะได้เกิดความอร่อยแล้วก็ไม่คาวนะคะ เมื่อคลุกเคล้าได้พอดีแล้วก็นำมานึ่งนะคะ นำมานึ่งที่ลังถึงพร้อมกับนึ่งผักไปด้วยนะคะ ก็จะใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณ 30 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำพริกกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลาพริกหอมแดง มะนาวแล้วก็ผงชูรสค่ะ ก็จะนำพริกและก็หอมแดงนะคะมาโขลกให้เข้ากันค่ะ พริกและหอมแดงนั้นก็จะนำไปคั่วก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส และก็น้ำมะนาวค่ะ คนให้เข้ากันชิมรสชาติก็เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาคังนึ่งซีอิ๊วพร้อมผักนึ่งนานาชนิด รับประทานกับน้ำพริกพื้นบ้าน อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ